จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรองผบ.อยากเล่นแอร์ดรอป
อ่าตึกขายรถ ตึกเดิม ซ้ำหลายรอบ สามคันสามคันพิกเซลสามคันดักเหินเลย
สามคันเลยเหรอ
ใช่สามคัน
จริงจังวะเนี่ย
จริง
มีค่ะ มีมียี่ห้ออะไรบ้างครับโอ้ยกระตุก
อ่า เยอะ มันดูไม่ทัน เร็วๆหนี
โอ้กระตุกอ่ะว้าบจัดเลยผมอ่ะ งั้นผมไล่ทียี่สิบนะ
โอเค
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
โอ้กระตุกอ่ะ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
ผมไล่ไม่ได้เลยอ่ะ
I just wanna have it, I just gotta have it.
โห
Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the
ผม
อยู่เลยครับ
whispers all
สุดเลยว่ะ
อยู่เลยครับ อยู่เลยครับ
around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a
เนี่ย
ยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่ง
demonstration. And I've always learned it better with a hands-on
ตรงไหนครับตรงไหน
อ่าแถวที่น้องเองชอบมาตกอ่ะ
education. So I need a private session if you get what I am saying.
แตกสองยาง แตกสอง
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated.
ยางแตก สองยางหลังแตกสอง
But she's got me
โอ้ย
ตอนนี้ กำลังลงลงไปข้างล่าง
captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
เอาตกแมป
She's got a body like a coke thing.
หาย
She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing.
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยครับ
ใช่
She likes to keep the party going.
แตกสามยางแตกสาม
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
ยอมไหมครับ อยู่เฉยๆนะครับ เช็ครถเลย
I want that body, baby, show me.
มีของไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอเคพาวเลยทั้งนั้น
อ๋อเขาเขาเพิ่งเข้าประเทศมาแต่ว่าได้อะได้สุ่มได้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เขาได้มาจบ
โอ้ดวงดีเกินอ่ะ ไปเคลียร์ล่าสุดเลยครับ
ไปครับไป
ดวงดีเกิน
เออเออ ผมรู้แล้วเคสไหน พาวครับพาวตึกพาวตึกพาว ตึกพาวข้างตลาด
เดี๋ยวรอคดีเสร็จผมรีบไปหา ในที่สุดตำรวจก็ไล่เคสจนได้ <laughs> ไอสิ่งภูมิใจ นานๆทีจะมีเคสให้ไอสิ่งทำ สวัสดีครับ ฮัลโหล
บัญชีครับบัญชี
อ่า ได้ยิน ได้ยินตำรวจไหมครับ
ใช่บัญชีปะผมไม่ได้ผมดูจากหลังเออใช่ครับบัญชี
อ่าตำรวจเขาได้ค้นตัวนะครับ
ครับผมครับผม
จีสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่ๆคอมก็หายหน่วง
เราจกพลาดอ่ะ
เอ้ยผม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 อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อื
ผมมากับเพื่อนอะ
ม อันนี้ตัวล่อ ไม่มีของ โอเค เดี๋ยวผมทำคดีให้แป๊บนึง
เขามาด้วยกันเนี่ยเขาแบบการันตีว่ายังไงก็รอดพ้นเขาเอาสมรู้ไปเลยครับ
คดีสมรู้เราไม่มีดิ
ไม่มีเหรอครับยังไม่ได้
เออว่ะผมลืมใส่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ให้ โอ้ไม่ไม่สมรู้ผมใส่ให้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้อัปเดตให้ดู
โอเคของผมได้แน่นอนรถเขาพังละ
เอางี้เดี๋ยวผมจะใส่บินมาตราสองศูนย์สี่นะครับ ก่อความวุ่นวายโดยใช้ยานพาหนะทุกชนิดนะครับผม กับอีกมาตราหนึ่งคืออะไรเข้าวะ กับอีกมาตราหนึ่งคือสมรู้ร่วมคิดนะครับ บินสมรู้เรื่องคิดนี่จะเป็นสามพัน ส่วนก่อความวุ่นวายหนึ่งพัน รวมกันเป็นแล้วสี่พันนะครับผม จำคุกสิบนาทีนะครับ ยอมรับข้อกล่าวหาไหมครับ ฮัลโหล
ครับผมครับผม
ยอม ยอมรับข้อกล่าวหาไหมครับ
ครับครับครับผม
โอเค แสดงบัตรประชาชนด้วยครับ
แสดงไงอะผมผมเข้ามา
อ่า ทำมือเป็นรูป เอฟ สอง ครับผม แล้วก็กดใช้
ผมกดไม่ได้อะ
ใช่เหรอ แต่คนอื่นเขากดได้ปกติ อ่ะไม่เป็นไร ตำรวจ เมนูตำรวจใช้ได้
ผมจำได้
เดี๋ยวผมทาดีแป๊บนะ โอเคครับผมสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวผมลดให้ละเหลือสิบนาที
เฮ้ย
airdrop เคสล่าสุดจับได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้รถเขาพังรถเขาพัง
โอเค เดี๋ยวกลับสนอเลย
เนี่ยมี airdrop อ่ะ มี airdrop อ่ะไปเล่นเปล่า
airdrop มันของประชาชนนะตำรวจเล่นไม่ได้
เล่นได้ครับอันนี้เปิดเปิดเอ่อปิดเอ้ยออกออกเวรเราไปเล่นได้
อ๋อ
ไม่มีอาวุธเขาเลย ไปเล่น
มีอะไรครับ
ผมที่ airdrop เลยได้ไหมครับ
ฮะ
ช่วยไปส่งผมที่ airdrop เลยได้ไหมครับ
อ๋อ ตำรวจจะไปทำคดีครับ ตอนนี้ยังส่งไม่ได้
อ๋อนะครับไม่เป็นไรครับ
ออกเวรเหรอ จับคดีดีกว่า คดีล่าสุดอะ
ครับผมขอทำดีอ่ะ
อ๋อ ลืมไปเองมีคดีอยู่ ไอ้สไอ้คุกใหญ่มันเข้าไปยังไง มันมีทางเข้าปะ เคสตึกบานเลยครับ ไม่เจอ
เป็นนกหรือเปล่าครับระวังดูดี
น่าจะเป็นแอบอะแอบแล้วแล้วก็หนีลงไปอะ มันไม่เคสตึกไง อืมขี่หนีออกไปละ อ่ารถธรรมดาปุ๊กปิ๊ก ส้มดำ ปุ๊กปิ๊กส้มดำตามให้หน่อย ตอนนี้กำลังจะไปทางโรงพยาบาลละ ผ่านคุกใหญ่
ๆที่เหลือเป็นตัวหลอกไงแต่เขาไปจบต่อ ผมไปดูแถว airdrop แล้วเพื่อเจอคันที่
พาตำรวจไปเล่นแอร์ดรอปดีกว่า
รองผบบอก
เปิดวอลไว้ตลอดนะ
แต่ที่จริงมันควรที่แบบคดีความอ่ะแล้ว แล้วแล้วเจอที่ไหนก็จับได้เลย
อืม
เพราะว่าควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เห็นเขาบอกว่ากฎประเทศนี้มันเขียนมาไว้อย่างเงี้ยผมก็เลยต้อง นั่นแหละ
ปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้นอะตอนแรกๆก็เป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้ปรับไปเป็น แล้วปูนก็ตอนนี้ก็ไม่คุ้มแล้วด้วย
ออกเวรคลายเครียดหน่อยไหมไปเล่น airdrop เดี๋ยวผมจ่ายค่าหมอให้
ได้ได้ได้ มาทั้งวันเลย อยากได้เงินเดือนไวๆน้องผมมันบ่นละมันอยากได้ตังค์ ผมไปให้น้อง
อืมเอาเงินเดือนให้ตำรวจให้ คนธรรมดาผิดนั้นอะ
ไม่ไม่ครับผมให้แบบให้ให้ให้ตังค์แบบเออผมมีเงินเดือนผมก็ แบบแบ่งให้ตังค์เฉยๆอ่ะไม่ไม่ได้แบบ แบบไปให้หมดอะผมแบบแบ่งให้
อ๋อเล่นโลเล่นโลพี่น้องอ่ะ
ใช่ฮะแต่ว่าอันนี้ผมเป็นประชาชนด้วย ไม่ใช่ประชาชนผมเป็นตำรวจด้วย
เดี๋ยวไปถอดถอดเสื้อก่อน
ผมออกเวร
ไม่ต้องออกก็ได้มีตำรวจไปคนหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเสื้อเอา ว่าแต่มันเปลี่ยนเสื้อยังไง
เปลี่ยนไม่ได้เลยผมถอดถอดเสื้อเอา
เออถอดเสื้อยังไง
เอฟ เก้า ครับ
โอเค
ผมไม่มีรถอะไร มีรถไหม
เดี๋ยวไปเอาอยู่กระดาษเขียว ชิบหายละขังตัวเองไว้ในสอนอ
ตรงไหนเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมเข้าไปเปิด
อยู่ตรงข้างสอนอเลย
ผมเปิดแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอะ
ผมเปิดแล้ว เนี่ยเปิดตรงเนี้ย
โอเค เดี๋ยวไปเอารถมารับแป๊บนึง เองเองซื้อรถดีๆขับบางอย่างบางอย่างอะ
ผมยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะผมว่าผมจะที่จริงผมมีคำไปโชว์แต่ว่าผมให้น้องผมไปขับเอง
ขับมาโชว์คันสีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมชิงได้
ว่าละ ชิบหายแล้วรถคันไหนวะ คันนี้แหละ
ทำไมรถเยอะจังครับ
ผมมีคันเดียวเองทั้งประเทศอะ กับคันที่เป็นรถเริ่มต้นนอกนั้นก็ไม่มีละ
ที่จริงผมมีเงินแปดแสนนะแต่ว่า นี่ขาย โอ ซี หมดเลย
ดีละ เอาตังค์ไปทำทุน
ตังค์เอาตังค์ไปซื้อเกมหมดละ เฮ้ยทำไมตรงนี้มันหน่วงหน่วง
จุด airdrop มั้ง
ไอ้อย่างเนี่ย
ไหน airdrop อ่ะ
ใส่เลยไปรุ่น
สวัสดี
ไหน airdrop อ่ะ
ไอพ่อคนเก่งทั้งหลาย
เอาเสื้อทั้งหมดเลยอ่ะ
กูได้ข่าวมานานละ แต่แม่งคำโมเยอะไหวเฮีย ที่นี่มัน Varylife เว้ย สวัสดีครับไอพ่อคนเก่งยินดีต้อนรับสู่ Varylife ไม่ต้อนรับไอพวกบอลแหกก็คือที่นี่มันวาลีไลพวกกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเจ๋งมาจากไหนแต่ที่นี่มัน
ขอเล่นกับคนนั้นดิ อยู่ไหนนะกลาง ตี เอสอะ
Varylife กูอยากยินดีต้อนรับสู่ Varylife แค่ไหนกูอยากจะลองดูเจ๋งแค่ไหนมึงลองมาโชว์กูหรือว่ากูต้องทำให้พวกมึงดูกูให้เลยนะกูให้เลย fuck you แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะมาถึงกูอยากเชียร์จังเลยไอ้พวกตึงๆเห็นว่าพวกมึงที่อยากจะเป็นหนึ่งแต่ที่พูดมามันยังไม่ถึงครึ่งไอ้เหี้ยทำเก่งแล้วยืนโม้กูเห็นโม้ยาวไปกินโลทำมายืน act ทำยืนโชว์ไม่เห็นจะเก่งอย่างที่มึงโม้กูรอมานานละกูอยากจะเจอพวกมึงครับเมื่อไหร่พวกมึงจะมาวะเก่งมากใช่ไหมเข้ามาซะมีทั้งงานขาวและงานดำก็อยากจะเจอคนเก่งจังพ่อหนุ่มเลิกโม้ได้แล้วมั้งกูอยากจะเห็นการกระทำเมื่อไหร่จะมาล่ะอยากเจอคนเก่งจริงๆละเมื่อไหร่จะมาครับไม่เจอคนเก่งมานานละไอ้เหี้ยสวัสดีครับไอ้พ่อคนเก่งยินดีต้อนรับสู่ Varylife ไม่ต้อนรับไอ้พวกบอลแหกก็คือที่นี่มัน Varylife พวกกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเจ๋งมาจากไหนแต่ที่นี่มัน Varylife กูอยากยินดีต้อนรับสู่ Varylife แค่ไหนกูอยากจะลองดูเจ๋งแค่ไหนมึงลองมาโชว์กูหรือว่ากูต้องทำให้พวกมึงดูกูให้เลยนะกูให้เลย fuck you แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะมาถึงกูอยากเชียร์จังเลยไอ้พวกตึงๆเห็นว่าพวกมึงที่อยากจะเป็นหนึ่งแต่ที่พูดมามันยังไม่ถึงครึ่งไอ้เหี้ย
You're just like us. You belong. Shop with people just like you. People that drive hybrids and listen to public radio and argue about recycling. It's unscalable
สวัสดี
sustainable crowd. Open up your mouth
ไอพ่อคนเก่งทั้งหลาย กูได้ข่าวมานานละ แต่แม่งคำโมเยอะไหวเฮีย
เกี่ยวครับ
ที่นี่มัน Varylife เว้ย
ตายแล้วตายแล้ว
สวัสดีครับไอพ่อคนเก่งยินดีต้อนรับสู่ Varylife ไม่ต้อนรับไอพวกบอลแหกก็คือที่นี่มัน
หมออยู่ไหนครับ
Varylife พวกกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเจ๋งมาจากไหนแต่ที่นี่มัน Varylife กูอยากยินดีต้อนรับสู่ Varylife แค่ไหนกูอยากจะลองดูเจ๋งแค่ไหนมึงลองมาโชว์กูหรือว่ากูต้องทำให้พวกมึงดูกูให้เลยนะกูให้เลย fuck you แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะมาถึงกูอยากเชียร์จังเลยไอ้พวกตึงๆเห็นว่าพวกมึงที่อยาก จะเป็นหนึ่งแต่ที่พูดมามันยังไม่ถึงครึ่งไอ้เหี้ยทำเก่งแล้วยืนโม้กูเห็นโม้ยาวไปกินโลทำไมยืนแอคทำยืนโชว์ไม่เห็นจะเก่งอย่างที่มึงโม้กูรอมานานละกูอยากจะเจอพวกมึงครับเมื่อไหร่พวกมึงจะมาวะเก่งมากใช่ไหมเข้ามาซะ
อ๋อ
มีทั้งงานขาวและงานดำก็อยากจะเจอคนเก่งจังพ่อหนุ่มเลิกโม้ได้แล้วมั้งกูอยากจะเห็นการกระทำเมื่อไหร่จะมาล่ะอยากเจอคนเก่งจริงๆละเมื่อไหร่จะมาครับไม่เจอคนเก่งมานานละไอ้เหี้ยสวัสดี
หมดยังครับเนี่ย อ๋อ หมดยังครับเนี่ย
หมอครับผมหมอ
ครับไอ้พ่อคนเก่งยินดีต้อนรับสู่วาลีไลไม่ต้อนรับไอ้พวกบอลแหกก็คือ
เอาหมอเล่นได้เหรอ
สรุปเล่นไม่เล่นเถอะ
ที่นี่มันวาลีไลพวกกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเจ๋งมาจากไหนแต่ที่นี่มันวาลีไลกูอยากยินดีต้อนรับสู่วาลีไลแค่ไหนกูอยากจะลองดูเจ๋งแค่ไหนมึงลองมาโชว์กูหรือว่ากูต้องทำให้พวกมึงดูกูให้เลยนะกูให้เลยฟักยูแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะมาถึงกูอยากเชียร์จังเลยไอ้พวกตึงๆเห็นว่าพวกมึงที่อยากจะเป็นหนึ่งแต่ที่พูดมามันยังไม่ถึงครึ่งไอ้เหี้ย
เหลือเหลือไหมครับเหลือหมดแล้ว
เดือดเกินเดือดเกิน
ไม่ล้มอ่ะ
ไปเข้าเวรต่อ
กลับครับผมกลับ
รถผมพังอ่ะ
เยลูเยลูไอ้สิงเกมหมดเลย
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.